นี่นะครับทำการย่างแล้วนะครับ ใส่แว่นด้วยนะครับกัน เกลือนะครับเกลือมันจะกระเด็นนะครับ
กูก็ตินกระดิล
ย่างไปเลยวางบางเรียงไปเลยนี่ครับปลา ที่ย่างครับปลาหมอที่ไปตกมาวันนี้นะครับน้องการ กับแม่บ้านนะครับสองคนแม่ลูกตกนะครับผมถ่ายคลิปอย่างเดียว พาลูกไปหาหอย อืม
อาปาก
นะครับ อืม ย่างเป็นหน้าไปเลยนี่เอาอย่างนี้ไปเลยเดี๋ยวกลับกันเลย
บอย
อืม กระจายกระจายออกทำอย่างนี้ครับ สอนให้เขานะครับสอนให้เขาเขาจะได้ทำเป็นนะครับต่อไปเขาก็จะทำให้พวกเรากินนะครับ ถ้าเรามัวแต่ ทำให้เขากินต่อไปเขาก็จะทำเองไม่เป็นนะครับ
โอ้โห
เราต้องทำให้เขาดูก่อน ถ้าเราไม่ทำให้เขาดู ก็รอกินอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้หรอกครับเราต้อง
โอ้ย
หัดให้เขานะครับ นี่ครับ ต้องกลับบ่อยๆนะลูกเพราะว่าเราย่างเกลือเราต้องกลับบ่อยๆ ครับ
โอ้
เดี๋ยวนู่นก็จะเป็น เมนูหอยนะครับนี่จะต้มหอยแล้วนะครับ ในบ้าน นะครับ ต้มหอยเดี๋ยวมาดูเมนูกับข้าวเราเย็นนี้นะครับทั้งปลาย่างทั้งต้มหอยนะครับ นี่ครับ อืมบรรยากาศปิดไว้ก่อน ปลา มันใหญ่ไป นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ส้มตำนะครับนี่ส้มตำนี่ปลาย่างนะครับส้มตำต้มหอย ต้องกลับไปบ่อยลูกกลับไปบ่อยกลับตรงนู้นเลยไอ้ที่มันไม่มีเกลือกลับไปบ่อย อืม ไม่เวลากลับจับก่อนจับงี้นี่ไม่ใช่ถ้าปลามันอยู่ลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมเราต้องเอาหัวพยายามกลับเอาหัวเข้ามาอย่างนี้เข้าใจไหมครับ
อ๋อครับ
เออมันอยู่อย่างนี้เราก็กลับหัวใช่ไหมถ้ามันอยู่อย่างนี้เราก็กลับแบบนี้เข้าใจไหมครับเพราะว่าส่วนหัวมันหนา กว่าเอาพยายามเอาหางส่วนหางออกเข้าใจไหมเอาพอมันนั่นเราออกมา ไฟมันแรงใช่ไหมไฟมันแรงเราพยายามเอาแบบ แบบนี้เข้าใจไหมครับ
ครับ
อืมนี่นะครับเราก็แนะนำเขาไปด้วยนะครับต่อไปเขาจะได้ทำเป็นนะครับ นี่นี่ มันผิด ต้องเอาหัวเข้าเข้าใจไหมครับย่างปลา
ครับแน่นอนแน่นอนครับ
เออต้องเอาหัวเข้าพอกลับใหม่แล้วก็เออเอาหัวเข้านั่นแหละลูก เขาจะได้ทำเป็นนะครับ ไฟมันแรงใช่ไหมลูกเราก็ปล่อยตรงกลางมันขึ้นแล้วก็เอาแค่ขอบขอบเห็นไหมเนี่ยมันมันไหม้แล้วคือปลามันตัวเล็กเราต้องกลับบ่อยๆเข้าใจไหมครับปลาย่างเกลือเผาเกลือเหมือนที่เราไปซื้อเขาอ่ะเห็นป่ะ
แพงอะ
อืม สามตัวยี่สิบบาท
โอ้ย
แต่นี่เราทำเอง อร่อยไม่อร่อยแต่เราต้องภูมิใจเข้าใจไหมลูก
เราหาเองกินเอง
เราหาเองกินเอง อืมหาเองกินเองมีที่ไหน เวลาเราไปซื้อเขามันก็จะยันกลับนู่นกลับนู่น อืมแล้วก็เอาไฟออกนอกเออเอามือออกนอกเตามันจะได้ไม่ร้อนเข้าใจไหมครับเออนั่นแหละ
โอ้ย เส้นเอ็นตึงเมื่อกี้เส้นเอ็นตึง
ดึงออกมาก่อนดึงออกมาก่อนจับให้มันถนัดก่อน
เมื่อกี้เส้นเอ็นตึง
อืมจับให้มันถนัดแล้วตัวนู้นน่ะไม่กลับไปด้วยเหรอ อืม นี่ครับบรรยากาศ คิดถึงย่าป่ะ
คิดถึง
อืม ย่างปลาทีไรนึกถึงย่าเนาะ ไหนลองมองดิ อืมย่าเดี๋ยวมากินย่างปลาด้วยกันเรียกย่าดิ เร็วเดี๋ยวเผื่อย่าได้ดูไงเดี๋ยวส่งให้ย่าดูเลย เร็ว โอ้ยมันครับนี่ครับปลาธรรมชาติมันมันโอ้ย มันจริงๆนะครับ
แต่แรงเยอะนะพ่อ
อืมนี่ครับตกเบ็ดนะครับเบ็ดตาเล็กนะครับเบ็ดเบอร์ห้านะครับ ใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับวันนี้ก็ไปพาลูกไปเปิดซิงมานะครับได้ทั้งปลาดุกทั้งปลาหมอปลาขยงนะครับกินแค่นี้กินไม่หมดแล้วครับ นี่นะครับชีวิต นะครับมีความสุขครับได้อยู่กับลูกนะครับสอนเขาให้ ทำกินเองได้นะครับแล้วต่อไปก็เราก็จะได้สบายครับ มีลูกทำให้กินนะครับ สิ่งไหนไม่ดีเราก็แนะนำเขาแบบนี้นะครับ นี่ครับ อยากย่างปลาครับต้องแนะนำ หอยกระเดือดแล้วนะครับอืมใกล้แล้วหอยอ้านะครับกินได้แล้วนี่ โอเค อืม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นะครับแม่บ้านต้มหอยอยู่ นะครับผม ยกนิ้วด้วยอืม เสร็จแน่คืนนี้โดนแน่หอย ต้มหอยครับ สุกแล้วนะครับ
การตั้งเยอะตั้งแยะไปไหนหมด
นี่ เชฟเราเชฟตัวน้อยน้องการนะครับ อยากจะเป็นกระทะเหล็ก ตอนนี้ต้องหัดย่างปลาไปก่อน ไหนสุกไหมฮึมแจ๋วกรอบนอกนุ่มในลูก
ข้างในขาจั๊ว
ดำแต่นอกข้างใน
ขาจั๊ว
ขาวจั๊วะ <laughs> ไหน
อย่างนี้
วางแบบไหนอืมเออ เดี๋ยวก็กินแล้วไหน นิ้วยกขึ้นโอเคยัง
โอเคแล้วครับ
นี่ครับ สุกทุกตัวนะครับเชฟตัวน้อยเราน้องการครับผม อ่าเขาเรียกว่าปลาอะไร
ปลาเกลือ
ปลาคลุกเกลือปลาหมอเล่นเกลือ <laughs> ครับปลาเดี๋ยวได้กินแล้ว ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กินข้าวกันครับ นี่เมนูของเราต้นหอ ต้มหอยตำส้มส้มตำปลาย่างซีฟู้ดนี่ น้องการ นี่ เรียกแฟนคลับกินข้าวเลย
กินข้าวครับ
อืมเอามากินกินกินต้องรอเลย มาลองดู ข้าวครับกินข้าว มันต้องแช่ไว้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยผัด เนาะ อืม กินหอยลูก หอยครับนี่ครับที่ไปงมมากับลูกชายนะครับ ครับพี่น้องนะครับ อือหือ อ่า กินลูก อ๋ออร่อยครับ
ขอส้มตำมึงดิ ส้มตำ
เดี๋ยวไปงมมาใหม่ เนาะ เดี๋ยวว่างเดี๋ยวค่อยไปงมใหม่
ไม่เอาปลาร้า
พาพี่นุ่นไปด้วย
พี่นุ่มไม่ได้ไปสนุกสนุก
พอแล้ว พอแล้ว
โอ้โหกำลังจะใส่ หนึ่งอันเลย กินไม่หมดหรอก เยอะ
มันเจ็บยอดดิ่งมาก
ในบัตรแรกด้วย
ครับง่ายครับอร่อย ใช่ ปลานะครับ ฝีมือน้องการนะครับนี่ ปลาอบเกลือของลูกชายผม จับจับจับ
ปลาขาวมีปลา
มีก้าง นี่ปลาหมอ นี่ครับ สุดยอดหมูมัน
กินละ
ข้าวไหม
มีน้ำแข็ง
ปั้นคนละปั้น
เย็นนะ
ดูข้าวเหนียว ที่ อร่อยลูก นี่ปลาธรรมชาติมันอร่อย อืม
แต่ปลาดุกอะธรรมชาติสุดแล้วพอตัวบิ่มบึ้ม
อืม ยอดกินกับส้มตำ นะครับ
เอาอีก
แซ่บ หอยสดสด บอกแล้วหอย
กินเสร็จก่อนหน่อย
อืม อร่อย
เอาน้ำเปล่ามาตรงนี้
อืม อืม
โห บอกเลยของเพื่อนเลย
อืม
บอกเลยของเพื่อนเลย
อืม อืม กินกับส้มตำครับ สุดยอด